จริงแล้วเนี่ยเป็นคนผมหนานะครับ แต่ว่าหนาแต่เฉพาะข้างหลังนะครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยต่อเดือนเนี่ยค่ายามันประมาณ500และทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าในระยะยาว สวัสดีครับ ชื่อเฉลิมพรมั่นคงนะครับ ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับ จริงแล้วเนี่ยเป็นคนผมหนานะครับ แต่ว่าหนาแต่เฉพาะข้างหลังนะครับ ข้างหน้าเนี่ยฟ้าให้มาค่อนข้างน้อย ก็เลย กินยากินพวกวิตามินเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณ 20 พอ 30 กว่าๆมันเนี่ยเราก็เริ่มกินไปนะใช้โทนิกบ้างค่าใช้จ่ายเนี่ยต่อเดือนเนี่ยค่ายามันประมาณ 500 แล้วก็เลยคิดว่าการที่เราจะมาปลูกผมถาวรเนี่ยมันจะเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าในระยะยาว แล้วก็ช่วยเสริมบุคลิกให้ดีขึ้น
คนในบ้านมีใครมีปัญหาเรื่องผมบางไหมคะ
เออ
คุณพ่อหรือว่าคุณตาคุณปู่
ก็ไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่ค่อยมี
แต่ยายเนี่ยจะเป็นคนหัวเถิก
อ๋อคุณยายหน้าผากสูง
ใช่เป็นคนหน้าผากสวย
เนี่ยเวลาปลูกแล้วมันไม่ได้ขึ้นทันที
ครับ
มันยาวขึ้นแล้วร่วงไปก่อนนะคะเสร็จแล้วถึงจะค่อยๆกลับขึ้นมาที่1
ครับ
ปีมันถึงจะขึ้นเต็มที่
ครับ
ถ้าเราไม่ได้กินยาเป็นไปได้ว่า1 ปีเนี่ยจะเกิดช่องว่างเล็กๆระหว่างผมปลูกกับผมจริง
อืมครับ
เราก็จะต้องมาเจ็บตัวทำอีก
ครับ
คือโดยปกติเนี่ยที่นี่จะมีนโยบายการันตีผลลัพธ์ไม่มีใครต้องการเจ็บตัวซ้ำ